คุณภูมิคะ คุณภูมิชอบบ้านไหมคะ คุณภูมิ คุณภูมิคะ คุณภูมิ คุณภูมิคะ เปิดประตูให้หนึ่งหน่อยค่ะ คุณภูมิ
ถ้าพี่หนึ่งเข้ามาเห็นฉันอยู่ในห้อง2 ต่อ 2กับคุณแบบนี้ เขาต้องเข้าใจว่าเรามีอะไรกันแน่เลยอะ
ก็ให้เขาเห็นไปสิ
บ้าเหรอ
ทำไม คุณอยากให้ผมออกไปจากบ้านหลังนี้ อยากให้คุณหนึ่งเกลียดผมไม่ใช่เหรอ นี่ไง คุณก็เปิดประตูให้เขาเห็นไปเลย
คุณภูมิคะ หนึ่งเรียกตั้งนาน คุณทำอะไรอยู่คะ ทำไมถึงไม่เปิดประตู หนึ่งถามว่าทำไมคุณไม่เปิดประตูคะ ว่าไงคะ
คือเมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำนะครับเลยไม่ได้ยินที่คุณหนึ่งเรียก
เข้าห้องน้ำ แล้วทำไมต้องล็อกประตูห้องด้วยคะ
มันคงจะเป็นความเคยชินของผมนะครับที่เวลาเข้าห้องนอนทีไรก็ต้องล็อกประตูห้องทุกครั้ง นี่ คุณหนึ่งกลัวผมจะซ่อนใครไว้เหรอครับ
ที่นี่คือวังของทาทอง ถ้าคุณกล้าทำแบบนั้น คุณก็เก่งเกินไปแล้วค่ะ อุ๊ย
ตกใจแล้วครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีใครกล้าทำกับหนึ่งแบบนี้ คุณกล้าดียังไงคะ
ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะครับ
คุณอย่าขอโทษสิคะ คุณต้องไถ่โทษ คุณต้องปลอบใจหนึ่ง
ขวัญเอ้ยขวัญมานะครับ อยู่กับเนื้อกับตัวนะ
นี่หนึ่งไม่ใช่เด็กน้อยนะคะ ที่คุณจะมาปลอบอะไรแบบนี้
ยิ่งเสียน้ำตาให้เธอเท่าไรกลับยิ่งรักเธอมากขึ้นทุกวันทำไมนะ ไม่รู้เหมือนกันใจมันยิ่งเจ็บยิ่งรัก ยิ่งเสียน้ำตาให้เธอเท่าไรกลับเหมือนหัวใจเราอยู่ใกล้กันมันคือรักหรือคืออะไรฉันถึงยิ่งเจ็บยิ่งรักทำไมไม่เข้าใจ